สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น walker นะครับ สามารถพับเก็บได้แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้จะมีสองสีนะครับจะมีสีเงินแล้วก็สีบรอนเซ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เมื่อลูกค้าได้ของมาแล้วนะครับ ลูกค้าก็จับกางออกได้เลย นะครับมันก็จะมีเสียงแป๊กนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือสามารถโยกได้นะครับโยกได้เวลาเราเดินคือเราก็โยกตามขาเราก้าวได้เลยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการโยกนะครับ มันจะมีสลักนะครับ อันนี้คือสลักมีทั้งซ้ายและขวานะครับ มี 2 ตัวนะครับ ลูกค้าเอามือดึงขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปในรูด้านบน ถ้ามันไม่เข้านะครับ ลูกค้าพยายามขยับขานิดนึงนะครับ ให้มันเข้าล็อก มันก็จะไม่โยกอ่ะลูกค้าก็คือใช้ยกเหมือน walker ธรรมดานะครับใช้ยกเอาแบบนี้ ตรงนี้ก็ที่จับก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับ เป็นฟองน้ำ ตัวนี้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ8ระดับเลยนะครับ เวลาลูกค้าปรับลูกค้ากดปุ่มนะครับ ดึงขึ้น นะครับ ค่อยๆดึงไปทีละปุ่มแบบนี้ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ อันนี้คือปรับความสูงนะครับของ walker นะครับ เวลาลูกค้าเลิกใช้งานลูกค้าจะพับเก็บนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกรองนะครับ กดปุ่มนะครับ แล้วก็กดพับ ถ้าสลักมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่สามารถพับเก็บได้นะครับ ให้ลูกค้าเอามือดึงสลักที่มันล็อกอยู่ออกก่อนนะครับสองข้างแบบนี้ แล้วก็เสียบไปที่เดิม แบบนี้ แล้วลูกค้าก็กดปุ่มอีกทีนึงนะครับ กดปุ่มแล้วก็พับ ลูกค้าจะพับซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ